ขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ใจผ่องแผ้ว ปีเก่าผ่านไปแล้วไม่กลับหลัง จงตั้งใจอ้างพระไตรสรณังเอามาตั้งไว้ในใจได้คุ้มครอง ให้พวกเราเหล่าพุทธบริษัทได้เป็นสุขสมนัตกันทั้งผองที่โกรธกันพลันกลับใจได้ปรองดองที่รักกันยิ่งประคองความไมตรีให้โลกแผ่กว้างทางเมตตาเป็นมนุษย์ทั่วโลกาเป็นสุขสีเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายภัยไม่มีสวัสดีปีใหม่สุขทุกท่านเทิน สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำวันนี้ ก็ขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ปีฉลูหรือว่าปีวัวกำลังที่จะเข้ามาแทนนะครับเพราะฉะนั้นขอส่งปีชวด ปีหนูนะครับตามปีนักษัตรนะครับคุณผู้ชมครับก็ปีฉลูเป็นปีของนักษัตรเป็นสัญลักษณ์ของวัวนะครับ ก็พุทธศักราชที่ตรงกับปีฉลูหรือว่าปีวัว ก็มีพ.ศ. 2504 พ.ศ. 2516 2528 2540 2552 แล้วก็ 2564 ก็คือปีที่กำลังจะมาถึงในขณะนี้นะครับแล้วก็ปี พุทธศักราช 2576 และปีพุทธศักราช 2588 เป็นต้นนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็น วันธรรมสวนะหรือเป็นวันพระ นะครับก็คือวันอังคารที่ 29 เดือนธันวาคมประจำปีพุทธศักราช 2563 นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 2นะครับเดือน 2 เดือนยี่นะครับคุณผู้ชมครับก็ขอเจริญในธรรมแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่ คิดดีทำดีปฏิบัติดีถือเอาศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องอาบกายวาจาใจนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เอากลอน ปีใหม่มาฝากคุณผู้ชมครับผมดีเจวิเชียร ด้วงพริ้มดีเจมหาชนคนลุ่มน้ำนักข่าวจิตอาสาฉายาดีเจหนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อพอประมาณนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอฝากความคิดถึงมายังมวลมหาสมาชิกทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ทุกกลุ่มนะครับทุกไลน์ทุกกลุ่มนะครับซึ่งมีเยอะแยะเหลือเกินนะครับแล้วก็ขอส่งความปรารถนาดีขอฝากความคิดถึง นะครับปีใหม่นี้นะครับมายังรองศาสตราจารย์ฟองเกิดแก้วคุณยุวดีเกิดแก้ว นาวากาศเอกพิเศษนิยมมีชัยด้วยนะครับ แล้วก็ รองศาสตราจารย์ดร.ประสานธรรมอุปกรณ์และก็รองศาสตราจารย์เรวดีธรรมอุปกรณ์และก็ลูกๆทุกท่านนะครับ รวมทั้งสมาชิกเครือข่ายพี่น้องชาวอำเภอหัวไทรกลุ่มไลน์ชมรมชาวอำเภอหัวไทรที่อยู่กรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นคุณโชคดีศรีพัฒน์ท่านวิเชียรมีแก้วมนูนมีแก้ว เสริมสวยชุมทองนะครับและก็ทุกๆท่านนะครับคุณผู้ชมครับทุกท่านขออภัยเอ่ยนามได้ไม่หมดนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศตอนเช้าของวัน อังคารที่ 29 นะครับก็เป็นบรรยากาศที่สดใสตอนหัวรุ่งๆฝนที่อำเภอหัวไทรก็ฝนตกโปรยปลายลงมาพอชุ่มฉ่ำนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ สิ่งใดที่ไม่ดีสิ่งใดที่ไม่เป็นมงคลนะครับปีพุทธศักราช 2563 ก็ขอให้ทิ้งไปซะ ก็ขอให้สิ่งไม่ดีเหล่านั้น ทิ้งไปกับปี 63 แล้วก็ปีที่กำลังจะเข้ามาแทนปีฉลูปีหัวปีพุทธศักราช 2564 นะครับก็ขอให้ปีนั้น ได้ รับแต่สิ่งที่ดีๆที่เป็นมงคลที่เป็นบุญกุศลกับการดำเนินชีวิตของ พวกเราทุกๆคนสำหรับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยเป็นร้านที่มีคุณภาพเป็นร้านที่ให้บริการลูกค้าด้วยความเชื่อมั่นด้วยความไว้วางใจนะครับอย่างมีประสิทธิภาพบริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับผู้จัดการคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ แล้วก็บริการด้วยมิตรไมตรีที่ดียิ่งนะครับติดต่อทางร้านได้ที่เบอร์ 0841 ตอง 8 และก็ 155 0841 ตอง 8 155 นะครับ ประวัติวันขึ้นปีใหม่นะครับประวัติวันขึ้นปีใหม่ ตามพจนานุกรมเขาบอกว่า ปีก็หมายถึงว่าเวลานะครับปีหมายถึงเวลาก็หมายถึงว่า ดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์โคจรรอบดวงอาทิตย์1รอบกำหนดให้365วัน หรือ12เดือนนะครับตามสุริยคตินั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้ประวัติของการนำปฏิทินมาใช้ในอดีตนะครับเมื่อหลายพันปีที่ผ่านมานะครับ ความว่าสมัยก่อนชาวบาบิโลเนียนะครับได้ประดิษฐ์คิดค้นปฏิทินขึ้นมาเพื่อให้ชาวโลกได้นำมาใช้โดยการสังเกตอิทธิพลจากดวงดาวจากดวงจันทร์ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับที่สะสมมาเรื่อยๆแล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาแล้วก็ประดิษฐ์คิดค้นทำเป็นปฏิทินขึ้นมาให้พวกเราชาวโลกได้ใช้กันนะครับหลังจากนั้นต่อมาชาวซูเมเรียน ชาวเซมิติก ชาวกรีก ชาวอียิปต์ก็ได้นำหยิบเอาปฏิทินของชาวบาบิโลเนียเอามาปรับปรุงดัดแปลงเพื่อให้เหมาะสมกับฤดูกาลมากยิ่งขึ้นนะครับโดยกำหนดให้ 4 ปีนะครับเพิ่มไปอีก 1 เดือนก็คือ 4 ปี มี 13 เดือน 1 ครั้งนะครับ ถ้าปักใต้บ้านเราเขาเรียกว่าเดือน8 2หนนะครับเดือน 8 2 ครั้งนะครับ 4 ปีในรอบ 4 ปีก็จะมี 1 ครั้งแล้วก็ในรอบ 4 ปีจะมีวันที่ 29 เดือนกุมภาพันธ์ 1 ครั้งนะครับ 4 ปีมี 29 วันของเดือนกุมภาพันธ์ 1 ครั้งนะครับเขาเรียกว่าปีอธิกะสุรทินนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นมานะครับกษัตริย์ชาวอียิปต์นะครับกษัตริย์ชาวอียิปต์ได้หยิบเอาปฏิทินของ การปรับปรุงแก้ไขของชาวซูเมเรียนชาว กรีกชาวโรมันชาวเซมิติกนะครับเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโดย ยึดหลักของนักดาราศาสตร์ชื่อดังของชาวอียิปต์ชื่อว่าโยซิเยนิตนะครับโยซิเยนิตนักดาราศาสตร์ชื่อดังของชาวอียิปต์ก็ได้นำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เหมาะสมกับฤดูกาลมากมากมากยิ่งขึ้นนะครับหลังจากนั้นแล้วพวกเราก็ได้ใช้ปฏิทิน กันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอขอบคุณชาวบาบิโลเนียนะครับคนสมัยก่อนยุคแรกๆเป็นคนที่มีความคิดนะครับคิดค้นนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆให้เราได้ใช้ปฏิทินจะได้รู้วันเดือนปีนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นต่อมาประเทศไทยของเรานะครับเมื่อสมัยก่อน100 กว่าปีที่ผ่านมาก็ได้ยึดหลักเอา วันขึ้นปีใหม่นะครับวันขึ้นปีใหม่ครั้งแรกก็ใช้แรม1ค่ำ ของเดือนอ้ายหรือเดือน1นะครับแรม1ค่ำเดือนอ้ายหรือเดือน1นะครับซึ่งตรงกับเดือนมกราคมถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับแรม1ค่ำ แล้วก็ต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงครั้งที่2ก็ถือเอาขึ้น1ค่ำเดือน5นะครับขึ้น1ค่ำเดือน5ก็จะตรงกับเดือนเมษายนเป็นวันปีใหม่นะครับก็ใช้มาเรื่อยๆจนมาถึงยุคสมัยของ หลวงวิจิตรวาทการนะครับซึ่งได้เป็นคณะกรรมการในการพิจารณาที่จะปรับเปลี่ยนจากวันขึ้นปีใหม่แรม1ค่ำของเดือนมกราคมขึ้น1ค่ำของเดือนเมษายนตามมติครม.ก็ได้ลงมติที่จะเปลี่ยนนะครับที่จะเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่มาตรงกับวันที่1ของเดือนมกราคมทุกๆเดือนนะครับตามปีปฏิทินตั้งแต่สมัยหลวงวิจิตรวาทการ เหตุผลเพื่อต้องการที่จะให้เหมือนกับนานาอารยประเทศนะครับที่ใช้กันนะครับ ก็เลยยึดหลักเอาวันที่1มกราคมที่กำลังจะมาถึงในประมาณ2วันข้างหน้านี้นะครับคุณผู้ชมครับปีเก่ากำลังจะผ่านพ้นผ่านไปปีใหม่กำลังจะเข้ามาแทนเพราะฉะนั้น วันขึ้นปีใหม่โดยธรรมเนียมปฏิบัติของสังคมไทยแล้วปีนี้เสียดายไม่มีน็อกดาวน์ด้วยไม่มีเคาน์ดาวน์นะครับขอไปไม่มีเคาน์ดาวน์นะครับก็เสียดายนะครับเนื่องจากว่ามีปัญหานะครับมีปัญหาก็เลยต้องยกเลิกไปนะครับเพราะฉะนั้นวันขึ้นปีใหม่วันที่1มกราคมที่กำลังจะมาถึงในปีพุทธศักราช 2564 นี้นะครับทุกคนก็ตั้งใจไปทำบุญตั้งใจที่จะไปเข้าวัดเข้าวาถือศีลเจริญภาวนาตั้งใจที่จะไปอวยพรกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เคารพนับถือนะครับที่ปฏิบัติสืบทอดกันมานะครับบางคนก็ทำบุญตักบาตรนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ บรรพบุรุษบรรพชนนะครับปู่ย่าตายายและก็คนที่รักเคารพนับถือนั่นคือธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นความรู้พอสังเขปที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วช่วยกดแชร์กดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับด้วยความขอบคุณยิ่ง แล้วก็ช่วยกด Subscribe นะครับหรือกดติดตามใน YouTube ในช่อง YouTube ไปด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจที่จะ ค้นฟ้าหาความรู้มาฝากคุณผู้ชมจะได้ทำคลิปดีๆมีคุณภาพที่เป็นสาระมาฝากคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นรองศาสตราจารย์ดร.ประสานธรรมอุปกรณ์อาจารย์รองศาสตราจารย์เรวดีธรรมอุปกรณ์ลูกๆหลานๆทุกคนแล้วก็รองศาสตราจารย์ฟองเกิดแก้วนะครับแล้วก็นาวากาศเอกพิเศษนิยมมีชัยท่านโชคดีศรีพัฒน์ท่านมนูญมีแก้วคุณเสริมสวยชุมทองคุณวิเชียรมีแก้วนะครับและทุกๆท่านนะครับพยานใหญ่นะครับทุกๆท่านที่ผมเคารพนับถือมาณโอกาสนี้นะครับคุณผู้ชมครับก่อนจากลานี้ขอฝากกลอนดีๆมายังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอส่งความสุขปีใหม่ให้ทุกท่านขอส่งความสุขปีใหม่ให้ทุกท่าน ทุกคืนทุกวันผันผ่านท่านสุขสมมีทั้งทรัพย์ลาภยศอันอุดมมิตรชื่นชมยินดี ยินดีรัก ประจักษ์ใจในทุกๆคนขอเจริญในธรรมครับ